น้องกุล น้องกุลสวัสดีครับลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับอ่าวันนี้นะครับ ผมมีภารกิจนะครับก็คือ จะพา CLS 53 คันนี้นะครับ ไปหัวหินนะครับกับครอบครัวนะครับ ก็คือลูกค้าหลายคนนะครับ สงสัยว่าเอ๊ะรถที่เป็นแบบ AMG แรงๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราเอามาใช้งานเป็นแบบรถครอบครัวเนี่ย มันจะนั่งสะดวกสบายขนของได้เยอะไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูของหลังรถกันนะครับ ตากล้องจะเดินช้าหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าอุ้มลูกด้วยนะครับ นี่ ของหลังรถก็จะเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าเด็กๆสองคนนะครับ ก็ จะต้องขนของเยอะนิดนึงนะครับ นี่คนนี้งอแงครับเพิ่งตื่น
ไม่สบาย
ไม่สบายด้วยนิดนึง งอแง ใครงอแง ไปขึ้นรถนะครับ นี่มีคุณย่าไปด้วยนะครับ ปึ๊บคุณย่าไปด้วยอ่ะน้องกุลนั่งคาร์ซีทไหมลูก ฮะไปนั่งคาร์ซีทกับย่าไปนั่งคาร์ซีทกับย่า เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อขับรถไงครับลูก ไปหาย่าหาย่า
เอาเป็นไฟเป็นไฟอยู่ไหนนะ
อ่านั่งคาร์ซีทเลยน้องกุลนั่งเลยสบายสบายนอนหลับไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา ไป หัวหินกันนะครับ อ่าอันนี้นะครับผมไปเติมน้ำมันมาแล้วนะครับเต็มถังนะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ สองพันสามร้อยหก กิโลนะครับ ทีนี้ผมจะ reset ทริปนี้นะฮะว่าเราใช้ น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับในในทริปนี้นะฮะ เดี๋ยวตอนกลับมาจะเติมน้ำมันให้เต็มถังอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูกันว่า CLS 53 เนี่ยเครื่องแรงๆเนี่ยครับเดินทางจะกินน้ำมันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ CLS 53 ก็จะมีตัว Blind Spot ด้วยนะครับไฟสีแดง อ่าก็จะเตือนขึ้นมาตรง กระจกนะครับถ้ามีรถมาในจุดอับ นะครับ รถติดมากเลย <coughs> ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้อง แวะหาข้าวทานกันก่อนเนาะระหว่าง นี้ รถติดก็จะทำให้รถ กินน้ำมันขึ้นนิดนึงนะครับแต่ว่า ก็เหมือนเวลาลูกค้าใช้งานแหละครับเผื่อใช้งานแบบ ชานเมืองหรือเข้าเมืองบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ถือว่าเป็นสภาพการจราจรที่ใช้งานจริงนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูนะว่าอัตราสิ้นเปลืองจะเป็นยังไงครับ ก็มาถึงร้านอาหารแล้วครับ น้องนั่งอยู่ตรงนู้นแต่พี่เกื้อจะเดินชมวิว นี่พี่เกื้อมา ร้านอะไรนะ ชื่อร้านอะไรนะลูก ชื่อร้านอะไรครับ ร้านปลาทู
เป็นประตู
ร้านปลาทู
เป็นประตู
yes นี่ ไปอยู่ตรงนี้นะลูกนะ อ๋อ พี่เกื้อนั่งรถมาสบายไหมครับ นั่งรถมาสบายไหมลูก สบายเหรอ เย็นไหมแอร์เย็นไหม แอร์เย็นไหมครับ อ้าวอึนเลย ระหว่างรอกินข้าวนะครับ ไหนก็จะนอนห้องนี้เหรอลูก ก็จะนอนห้องนี้เหรอครับ
พรุ่งนี้
ก็นอนห้องนี้เหรอลูก ก็จะนอนตรงไหนอ่ะ โอ้ยห้องนี้มีเตียงสองชั้นต้องสองอันแน่ ก็จะขึ้นไปเลยเหรอลูก โอ้ จะนอนบนนั้นเลยเหรอลูก ฮะ ไปดูห้องอื่นก่อนดีกว่าปะไปดูห้องอื่นก่อน ไปเร็ว
ทำไมมี
ไปเร็ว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  ไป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 
ไปเดินเดินเดินดูดิไปนอนไปดูไปนอนห้องไหนวันนี้จองเร็วจอง
ไหนไหนห้องไหนห้องไหน
จองห้องไหนวันนี้มันเดี๋ยวค่อยอาบมานี่มาทางนี้วิ่ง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 
ไหนก็จะร้องคาราโอเกะเหรอลูก ไหนก็จะนอนห้องไหนนอนห้องนี้ไหม
วิ่ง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 
ก็นอนห้องนี้ไหม
ไหนนอนห้องไหนนอนห้องไหนจองจอง
อืมก็จะนอนห้องนี้เหรอ
โอ้นอนห้องนี้เหร อย่านอนห้องนี้นะ
เฮ้ยไปนอนห้องนู้นดีกว่า
อู้นอนห้องนี้นะนี่มีวิวด้วยมีวิวด้วย
ไปเร็วเร็วเร็ว พี่เกื้อย่าไปแล้ว
มีวิวด้วยมีวิวด้วยอู้ไหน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  มีวิวด้วยมีวิวด้วยวิวอยู่ไหนนะ
อืม
วิวอยู่ไหนนะเอาไม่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 เห็นหนไม่เห็นหน
โอ้ยมีสระว่ายน้ำด้วย
ไหนอู้
อ่ะ
ไหนไหนไหนใครจะเล่นใครจะเล่นสไลเดอร์
ไป
จะเปิดจะเปิดไม่ได้กินข้าวเลย
อ่ะ
ใช่
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับคุณ เก๋นะครับ <laughs> ครับ คุณเก๋จากการที่ คุณได้นั่งมานะครับ ตอนขามานะครับ รู้สึกยังไงบ้างกับ CLS 53 คันนี้ครับ
นั่งสบายอะค่ะ
เก๋เคยนั่งรถนะครับ จี แอล บี สองร้อย กับ จี แอล ซี นะครับของ benz เนาะเคยไปทำงาน กับอำนาจนะครับ รู้สึกว่าคันนี้แตกต่างจากสองคันนั้นไหม
ก็แตกต่างนะคะในเรื่องของถ้าเป็นคนนั่งเนี่ยจะรู้สึกชอบคันนี้มากกว่ามีความรู้สึกว่าคนคนนั่งข้างหน้าเนี่ยนั่งสบายกว่าแต่ว่าข้างหลังไม่มั่นใจ
ข้างหลังเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์คุณย่านะครับ อ่ะทีนี้ ให้มาลองขับดูนะครับ รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังเกรงๆอยู่อะค่ะ
ตอนนี้ขับอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ
ไม่รู้สึกว่ามันคือร้อยยี่สิบ
อ่า
ไม่ทันได้ดู หน้าจอด้วย
แล้วจะจะบอกว่าถ้าลองเร่งจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ขึ้นไปเนี่ยจะขึ้นเร็วมากเลยอ่ะลองดูนะครับ
ไปไหน
อ๋อ นะครับ คือมันสามารถเร่ง ต่อเนื่องได้นะครับ อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับ ขับเร็วแล้วยังรู้สึกเหมือนไม่เร็วใช่ไหม
ใช่รถยังถือว่านิ่ง เมื่อถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นที่ตัวเองขับเป็นประจำ ก็ต่างกันเยอะค่ะ
เก๋ยังไม่รู้นะครับว่ารถคันนี้เป็นรถ อะไรสมรรถนะยังไงนะครับ ก็คืออันนี้ให้เป็น feeling ของ คนที่ได้ขับเลยนะครับ ไม่มีแบบจิตปรุงแต่งว่าแบบเป็นเครื่องแรงเครื่องไม่แรงกี่ซีซีแร่งมาเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้เลยนะครับ
ใช
อันนี้เป็นความรู้สึกอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เตรียมกันนะเนี่ย อันนี้ให้ลองขับนะครับ เพราะว่าถ้าผมขับคนเดียวแล้วผมพูดเนี่ย ลูกค้าที่ดูอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเอ๊ะมันแตกต่างอะไรยังไง เพราะว่าผมขับ benz เนี่ยผมขับอยู่ทุกเกือบจะทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
<laughs> น่าจะเก็บตังค์อีกนาน อ่านะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราไปหาที่จอดนะครับ แล้วก็เรามาลองพูดคุยกันกับประสบการณ์ที่ เราอยู่กับรถคันนี้มาด้วยระยะทางประมาณสัก ร้อยกว่าโลเกือบสองร้อยโลแล้วนะครับ ที่เราได้ใช้ชีวิตนะครับ อยู่บนรถคันนี้นะ CLS 53 นะครับ
ป่าด้วยต้นอะไรนะ
เดี๋ยวจะพาไปสวนตาลลุงถนอมนะครับ เคยมาแล้วชอบนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายพ่อเลย โอ้นั่งเปมาเนี่ย
น้องกุลไปไหน น้องกุลมานี่ก่อนลูก อ่ะไปซื้อน้ำตาล ไปซื้อน้ำตาลสดกันเอ้าโนโนโน
ไม่ได้จับมือ
ไปไปเกือบไปเกือบไปซื้อนะ หืม เปิดได้ไงอ่ะลูก เปิดได้ไงครับ ของเต็มรถเลย เอาอีก
เดี๋ยวจะไปเอา
โอ้ได้มาหนึ่งลังเลยนะครับ
น้องคุณเคยมาวันนี้เร็ว
เอาเอาเหยียบอะไรอ่ะเหยียบอะไรอ่ะ อ่ะสัมภาษณ์คุณย่าครับเอาไมค์ให้ย่าหน่อย ย่านั่งข้างหลังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ข้างหลังก็นั่งสบายไม่ปวดหลัง
<laughs>
ไม่ปวดขาครับ
เอามองกล้องเลยสิครับ มองมาทางนี้
นั่งสบายอยู่
อ่า เอาย่าว่ารถคันนี้กี่บาท
รถคันนี้กี่
ให้เดาให้เดา
รถคันนี้กี่บาท ไม่ต่ำกว่าห้าเนาะ
อ๋อเก่งนะเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าห้านั่งดีนั่งสบายไม่ปวดหลัง
เก่งไหมนั่งรถ benz
ไม่เก่งนั่งแบบ แบบตามตามสบายเหมือนเรานั่งอยู่บ้าน
โอ้โหขนาด
นั่งเก้าอี้อยู่บ้านนั่งโซฟาอยู่บ้าน
ขนาดนั้นเลย โอ้โห อ่ะอ่ะถามเก๋บ้างอ่ะเก๋ ที่ได้ขับมาเป็นไงบ้างครับ
จะบอกว่าขับสบายก็เดี๋ยวจะดูเวอร์เนาะ <laughs> แต่ว่ามันก็สบายจริงๆค่ะสบายพวงมาลัย มันมีน้ำหนักไม่ได้เบาไม่ได้หนักเกินไปเวลาจับขับมันก็รู้สึก มันถนัดมือ สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องต้องลองมาขับเองอะค่ะ
ชอบไหม
ชอบ
เก๋ว่าคันนี้กี่ล้าน
สี่ล้านเก้า
อ๋อ
อ่า
ไม่ใช่ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทอ๋อ
อ่า
ย่าทายเกือบถูกเดี๋ยวถ้าซื้อรางวัลที่หนึ่งถูกก็จะซื้อให้อยู่
<laughs>
<laughs> โอเคนะครับโดยรวมก็ ประมาณนี้เนาะ
ใช่แล้วตอนนี้
สำหรับคนที่ไม่ได้
สองคนก็ ไม่อยู่นิ่งแล้ว
นี่มันก็ไม่ได้เป็นรถ ซิ่งอย่างเดียวนะครับสำหรับ CLS 53 ก็สามารถเป็นรถที่พาครอบครัวเดินทางได้นะครับท่องเที่ยวได้นะครับจะขับแรงก็ได้ครับ สบายๆก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับก็ขับได้เนาะ โอเค
เอ๊ะไหนไหนมามาหวัดดีก็พ่อดิ
สวัสดีครับลูก
เออ หวัดดีครับก่อนโอ้จะวางผลไม้ไว้จะ
เอา เอาวางเลยเหรอลูก
เออเอาวางวางลูกวางเอาสวัสดีครับ
อ่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
น้องกุลสวัสดีครับยัง
เอาสวัสดีครับก่อน
อ่าไปแล้ว
ไปแล้วว่าคุณจะไปดีสวัสดีครับพ่อ
ก็สวัสดีครับลูก
เขาไม่รู้ว่าหนูหนูพ่อไปสวัสดีนู่น
สวัสดีครับ น้องกุลครับมาทางนี้ น้องกุลมาทางนี้ครับ ครับสำหรับรถนะครับ CLS 53 คันนี้นะครับก็ ใช้เป็นรถที่ขับ สนุกได้นะครับ คุณลูกครับมานี่ครับ อ่ะนะครับสำหรับรถที่ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องแบบรถแรงแล้วต้องไปขับซิ่งนะครับสำหรับครอบครัวครับก็เอามาใช้งานได้ นะครับวิ่งสบายนั่งสบายนะครับเด็กๆนั่ง ปกติจะงอแงอันนี้ก็ไม่ได้งอแงอะไรก็นั่งแอร์เย็นสบายนะครับ อ่ะคันนี้นะครับ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าแรงบิดห้าร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนะครับแล้วก็เป็นเครื่อง สามพัน นะครับทีนี้เดี๋ยว เราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันให้เต็มแล้วก็จะวัดน้ำมันให้ดูนะครับว่า ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะครับสำหรับทริปนี้ระยะทางหารเป็นกิโลเนี่ยตก น้ำมันเป็น กี่กิโลต่อลิตรนะครับที่ใช้งานจริงไม่ได้ตามสเปคนะครับอันนี้ตามการใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวไปถึงโชว์รูมเดี๋ยว จะ หารให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราเติมน้ำมันเต็มถังแล้วนะครับใช้ระยะทางทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบสาม กิโล
เติมไปทั้งหมด สามสิบแปดจุด ห้าเจ็ด ลิตรนะครับ
ครับเมื่อกี้ก็ไปเติมน้ำมันมาแล้วนะครับ เติมไปทั้งหมด สามสิบแปดจุดห้าเจ็ด ลิตรนะครับวิ่งไป เท่าไหร่นะ สี่ร้อยห้าสิบสาม กิโลอ่า นะครับก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ ลิตรนะครับต่อกิโลเมตรนะครับเอ๊ะ หนึ่งกิโล เขาเรียกว่าอะไรนะ สิบเอ็ดจุดเจ็ด สี่ กิโลเมตรต่อลิตรอ่าประมาณนั้นโอ้งง อ่ะประมาณนั้นนะครับก็สำหรับ CLS 53 นะครับที่หลายคนมองว่าเป็นรถแบบ ซิ่งรถสปอร์ตที่เอาไว้วิ่งแบบเร็วๆแรงๆอย่างเดียวนะครับคันนี้ก็ เอาไปทำให้ดูนะครับว่าสามารถใช้เป็นรถครอบครัวนะครับพาลูกพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดได้นะครับใส่ของข้างหลังก็ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ ขับดีนะครับคุณเก๋เนี่ยภรรยาผมนี่ก็ ไม่ได้รู้สเปครถอะไรนะครับแต่ว่าตอนมาขับเนี่ยเขาก็รู้สึกได้เนาะว่า มันแรงมันเร่งดีนะครับแล้วก็คนนั่งก็สบายคุณย่านั่งข้างหลังก็ สบายนะครับเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ ถูก บอกมาว่านั่งสไตล์คูเป้ข้างหลังมันจะแคบนะหรืออะไรเงี้ยครับมันเป็นความรู้สึกออกมาจาก จากความรู้สึกจริงๆนะครับที่ ที่ได้ลองใช้งานกันนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดที่สนใจ Mercedes-Benz CLS 53 นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ถ้าชื่นชอบ Mercedes-Benz หรือสนใจรถ benz รุ่นไหนนะครับ ก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี ไก่ benz K I B E N Z นะครับ ครับผม ก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบ Mercedes-Benz ก็กด Subscribe กดติดตามช่องของผมไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ โอเคไหมครับ โอเคนะครับ ก็รถ benz ก็อาจจะมีทุกที่ทุกศูนย์นะครับ แต่ถ้าชื่นชอบหรือชอบเซลล์อย่างผมนะครับ Mercedes-By Amnat ก็คืออำนาจนั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็โทรเข้ามานะครับ แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ราคาส่วนลดยังไงก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ มีรถเก่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนอยากเอามา turn เป็น Mercedes-Benz คันใหม่นะครับ ผมก็มีรับซื้อรับ turn ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมอ่ะขอบคุณก่อนครับ ขอบคุณก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เย้ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บ เย้ โอเค